สี่เซนครับ
สวย
อันนี้ห้าเซน
นะครับวันนี้ก็วันดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับก็จะไปใส่ตะข่ายกับพี่เพชรอะไร เนี่ย นะก็ ไปใส่ตะข่ายกันนะครับช่วงน้ำขึ้นนะครับน้ำป่ากำลังลงมานะครับครับไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่านะครับก็ไปดูกันนะครับครับอันนี้น้ำใหม่หมดเลยนะครับเป็นน้ำภูเขาหมดเลย นะ ฝั่งข้างหลังนั่นจะเป็นภูเขานะครับ ภูเขาที่ใหญ่ตรงนั้นนะครับไม่ใช่เสียแป้นอยู่นะครับก็เป็นภูเขานะครับเขาบูโด
ฝั่งนี้เหรอนะ
ใส่ฝั่งไหนพี่ โอเคไปไปฝนมาแล้ว ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้จะเป็นน้ำภูเขาหมดเลยนะครับน้ำขึ้นมานะ น้ำภูเขาน้ำป่านะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับก็ถอดรองเท้าไปก่อนนะ น้ำลึกแน่นอนอู้ น่าจะมีตัว เดินลุยน้ำไม่กลัวอะไรนะครับกลัวอย่างเดียวปลิงนะ ปลิงน่าจะมีอยู่ผมว่า ผมว่าน่าจะมีปลิง อันนี้ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อาหารหรือเปล่านะครับ ก็ มาหานะครับคำว่าหานี่ก็คือไม่แน่ไม่นอนนะครับการหานี่ก็อาจจะได้หรือว่าอาจจะไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้เราก็ จะให้พี่เพชร ลงตรงนี้นะครับยาวไปถึงถุงนู้นนะครับถุงข้างหลังพี่เพชรนู่น เรียบร้อยครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาใส่ตะข่ายนะครับก็หากินเหมือนเดิม นะครับหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้น นะครับ ก็ถึงเวลารีแลกซ์นะครับรีแลกซ์ก็นั่งกินข้าวพักผ่อนนะครับผมกับพี่เพชรนะครับผมกับพี่เพชรก็ดำเนินการนะครับหาอาหารกัน นะครับเผื่อได้นะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่านะครับคนเคยหานะ
เอามาอีกเส้นหนึ่ง
อันนี้ตะข่ายกี่เซนพี่นี่
นี่สี่เส้น
สี่เซนนะครับสี่เซน
อีก
ไม่เป็นไรใส่พวกนี้ไปก่อน
เดินไปเอาได้ไหม
ใส่ไปนี้ก่อน
อยู่ในกระเป๋า อันนี้ว่าจะใส่ ยาวนี่ห้าเซนครึ่งอันนี้ใส่จากนี่สี่เซน
ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับก็คอยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ
Yeah.
อู้ อู้ อู้ลึกว่ะพี่
เนี่ย โอ้ หายแล้ว โอ้ยโลโดน
อันนี้มันลึกตรงนี้ นั่นใส่ตั้งเสาลักหัวนั่นน่ะ ใส่ตรงเสาเข็มไปนู่นน่ะ
โอ้ตาย
ใส่ใส่เสาเข็มไปนู่นเลย
เปียกหมดเลยบัดนี้ อันนี้ลึกเนาะ
ทางนี้ลึกนั่น ใส่ตรงเสาเข็มเลย นั่นแหละ
อ่ามึง
นั่นนั่นนั่นใส่ตรงนี้เลยเสาเข็มเลย จะได้ไม่ลึกใส่ยาวไปพาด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 กับเสาเข็มเลย
โอ้ยจะใส่ทางนี้ไป
นั่นนี้ไม่ได้คลองลึก
โอ้ลึกแล้วนี่นี่
ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับตอนนี้เสียงฝนกำลังมานะครับ เสียงฝนนะน่าจะมาแรงนะครับเราก็จะรีบใส่แล้วก็รีบกลับขึ้นไปนะ ไม่งั้นเปียกแน่นอน ดูได้ยินเสียงไหมพี่น้อง เร็วๆพี่ ฝนมาแล้ว อ่ะนะครับหลังจากที่ ผมกับพี่เพชรนะครับก็ใส่ตะข่ายเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อาหารหรือเปล่านะครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเดินป่าเดินธรรมชาตินะครับชมธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับอันข้างหลังผมก็เป็น อ่าน้ำป่านะครับน้ำป่ากำลังมานะครับตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับผมกับพี่เพชรก็จะรีบกลับ นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะนะครับก็มาถึงเวลานะครับได้เวลาเราก็จะมาดูตะข่ายแล้วนะครับ มากับพี่เพชรเหมือนเดิมนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
เราก็ใส่ได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะลงไปดูนะครับตอนนี้น้ำขึ้นนะน้ำขึ้นก็จะ ไปดูว่าปลาเราจะได้อาหารหรือเปล่าวันนี้นะครับ โอ้น้ำเยอะมากเลย ไปเข้าไปดูกันเลย ตอนนี้น้ำพื้นที่ภาคใต้นะครับไม่ว่าจะหลายๆจังหวัดนะครับหลายๆพื้นที่ตอนนี้น้ำมันก็ท่วมนะครับตอนนี้น้ำท่วมกันอยู่นะครับวันนี้เราก็ อ่า ผมได้มาหาปลานะครับกับพี่เพชรนะก็มาดูว่า มีตัวหรือเปล่านะครับ ก็มีคนหาเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นนะ มา โดนไหมพี่ ปลาอะไร ปลาหมอปลาหมอ โอ้ปลาหมอ ปลาหมอกี่ตัวแล้วพี่ โอ้ตัวตัวตัว โอ้ โดนครับ ปลาหมอ
แต่นี่เขาแผลนั้น ของผม ขอไปดูมัวเหรอ มัวอยู่ตรงไหน
อ่ะก็ดูไปเรื่อยๆอ๋อนั่นได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว วัวอยู่ไหนครับ อยู่โน่นเหรอ <laughs> มันขึ้นฝั่งหมดแล้ว น้ำมันมาเร็วเกิน แบก็มาหาวัวนะครับชาวบ้านนะ ก็ ดูพี่เพชร โอ้โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว อันนี้คือเราไม่ได้เก็บนะครับเราไม่ได้เก็บตะข่ายนะครับก็คือจะใส่ทิ้งไว้อีก นะครับใส่ทิ้งไว้เราก็ อ่าจะมาดูเรื่อยๆนะครับนี่ โอ้ เจ๋วเลยครับเจ๋วเลย อันนี้ตะข่ายสี่เซนนะครับสี่เซน พี่กดกดกดไอ้พื้นมันลงไปอีกนะเออ ก็ได้แล้วสี่ตัวนะครับตอนนี้ได้สี่ตัวแล้วนะ ตอนนี้น้ำก็มาแล้วน้ำเริ่มมาแล้วนะครับ อ่ะนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นคลิปที่ทำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ลุ้นด้วยนะครับการหาอยู่หากินนะครับตามภาษาของคนป่า ไปไปไป ตอนนี้ก็หลายพื้นที่นะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับพื้นที่ภาคใต้นะครับพายุเข้า นะก็ไม่รู้ว่าเข้าถึงวันไหนก็หลายวันอยู่นะครับตอนนี้น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า จังหวัดนราธิวาสอำเภอศรีสาครนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ต่างๆนะครับตอนนี้น้ำท่วมนะครับ ก็ไปดูว่า พี่เพชรจะได้ไหม โดนไหมพี่ โดนไหมครับ ไหนไหนไหน ตัวใหญ่เหรอ โอ้ ไปไทยใหญ่ครับโอ้ ไหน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  แกบอกว่าไปไทยใหญ่ โอ้ เจ๋วเลย นะครับทหารเวลาอยู่ในป่า นะครับก็เอาเครื่องมืออุปกรณ์หาปลามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะข่ายไม่ว่าจะเป็นเบ็ดอะไรต่างๆนะครับก็จะพกติด กระเป๋าเป้อยู่ตลอดนะครับเวลาเราไปอยู่ในป่าบางทีการซื้ออาหารนะครับมันก็ลำบากนะครับบางทีบางครั้งเราไปซื้อ ร้านค้านะครับบางทีก็หมดนะครับกับข้าวหมดแบบนี้เราก็ต้องจำเป็นต้องดำรงชีพในป่านะครับดำรงชีพในป่าก็เช่นหาอาหารนะครับหาปูหาปลานะครับไม่ว่าจะเป็น หาอะไรก็ได้นะครับกินอะไรก็ได้ผัดผักกูดนะครับจะเป็นผักกันจองผัดพายแบบนี้นะครับที่มันจมน้ำนี่เราก็เอาไปผัดนะครับเวลาไม่มีอาหารไม่มีกับข้าวจริงๆนะครับก็ผัด นะครับเก็บกุ้งหอยปูปลานะครับกินตามธรรมชาตินะครับวิถีของทหารนะครับทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับบางทีเราไปซื้อร้านค้า ก็ไม่ทันชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาก็ซื้อกินเป็นส่วนใหญ่ นะครับแถวนี้จะซื้อกินเป็นส่วนใหญ่ นะครับเวลาเราไปซื้อถ้าไปสายๆหน่อยกว่างานจะเสร็จนะครับกว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับปฏิบัติภารกิจเสร็จก็ กับข้าวก็หมดก่อน นะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ จำเป็นต้องหานะครับต้องพึ่งธรรมชาตินะครับก็ใช้เทคนิคนะครับและก็หลักการแห่งความเป็นจริงนะครับมาใช้ในพื้นที่นะครับเอามาใช้เอามาแยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะในสนามรบนะครับไม่งั้นเราก็อยู่ไม่รอด นะครับการที่อยู่ในพื้นที่นะครับความลำบากนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับการทำงานนะครับอ่ะ คุณพี่เราก็เอาตะข่ายไปใส่เพิ่มหนึ่งดังนะครับ แกมา ใส่เพิ่มนะ อยู่กลางน้ำเลย น่าสงสารนะครับพี่เพชรเป็นคนน่าสงสารนะครับบางทีบางครั้ง ก็ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็จะ อ่า งอนแงนนิดหน่อยนะครับบางทีถ้าเราเข้าใจเราก็อยู่ร่วมกันได้นะครับเขาก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นรุ่นพี่ที่นิสัยดีนะครับเวลาแก ทำหุงหาอาหารนะครับแกชอบทำให้น้องๆได้รับประทาน นะแกเป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือนะครับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆไม่ว่าจะเป็น รุ่นพี่ต่างๆข้างในนะครับก็พี่เพชรนี่แหละนะครับก็เป็นคนตลกเฮฮานะครับแต่บางทีบางครั้งเราก็ต้องเข้าใจแกหน่อยนะครับบางทีบางครั้งแกก็จะชอบโดนเขาแกล้งบ่อยๆนะครับก็เฮฮากันไปนะครับบางทีก็น่าสงสารนะครับเป็นคนที่น่าสงสารนะครับพี่เพชรนะเนี่ยเห็นไหม นะครับไม่มีใครอาสานะครับที่จะลงไปหาปูหาปลานะครับส่วนมากแกแกหาแบบนี้ แล้วแกก็ต้องไปทำให้เพื่อนๆกินอีกนะครับเนี่ยบอกว่าอย่าไปอย่าไปนะครับห้ามไม่ฟังนะบอกว่าอย่าไปหาเลยพี่มันเหนื่อยพักผ่อน ไม่สนนะครับ เหนื่อยก็เหนื่อยจะไปนะครับขอแค่ว่าได้อาหารนะครับ มาทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินในชุดนะครับ หรือว่าในกองร้อยนะครับ แกก็พอนะครับ บางทีแกหาแกทำนะครับ แต่แกก็ไม่ได้กินนะครับ แกไม่กินนะบางทีบางครั้งแกหาเฉยๆนะครับ หาแล้วก็ทำให้เพื่อนๆกินนะครับ แต่แกก็ไม่กินนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บางทีเราก็ต้องเข้าใจนะครับ ห้ามไม่ฟังเอาง่ายๆ เป็นบุคคลที่ห้ามไม่ฟังนะ คนนี้ลุยลุยอย่างเดียว นะ บางทีก็กลัวนะครับ กลัวแกไม่สบายอะไรต่างๆนะครับ แต่ทำยังไงได้นะแกห้ามไม่ฟังนะ อันนี้แกก็อยากจะมาใส่ตะข่าย นะ ผมก็มาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนแก ก็ตากฝนแบบนี้แหละนะ <laughs> ว่าไปนะครับ อ่ะนะครับ ก็เสร็จสิ้นกับการยามตะข่ายนะครับ ก็ได้ปลาอยู่นะครับ นี่ปลาหมอกี่ตัวพี่
ปลาหมอห้าตัว
เอามาดูหน่อย อ่ะดูปลาหมอโอ้ตัวสวยๆอันนี้เป็นตะข่ายสี่สี่เซนห้าเซนนะครับปลาก็จะตัวใหญ่หน่อย
นี่ อันนี้สี่เซนครับ อันนี้ห้าเซน นะครับ ครับผม ใช่
นะครับ วันนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะครับ ก็ฝีมือพี่เพชรล้วนๆนะครับ วันนี้ผมก็มาเป็นเพื่อนแกนะก็
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะพี่สิงห์นะ
เอออิ่มแล้วนะครับ
เออตำปุ่นนะ
ตำป่นนะครับ วันนี้เราก็จะได้กินป่นปลาหมอนะครับ
คืนเดียวได้หัวใจกลับ
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ
รำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋ย
ฝนตกฝนมาแรงนะครับ พี่ไม่เข้าร่มด้วยบอก
ช่วยพาให้พบท
บอวสัน
ี
อะไรพี่ คืนนี้เราก็จะนอนเปียกเหมือนเดิมนะครับ นอนหนาวเหมือนเดิมนะ อยู่ได้นะครับ โอเค
ก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที